หลังจากที่พระเอกเวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะ ออกมาเปิดใจครั้งแรกว่า รัก 9 ปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นอะไรที่ wonderful มากดีที่สุดแล้ว ไม่ได้ทำใจอะไรอย่างที่บอกไปแล้วว่า เราปรึกษากันตลอดเราคุยกันมานานครับ ไม่มีมือที่ 3 ก็อย่าไปโยงทำไมคนถึงเชื่อมโยงไปอย่างนี้ มันส่งผลเสียต่อคนอื่น เราเสียใจที่คนไปโยงแล้วทำให้เขาเสียชื่อเสียงเลิกทำเถอะครับ เรื่องรถเช่าที่ต่างจังหวัดไม่มีอะไร ไม่ใช่พลอย ไม่ใช่ใคร ถามว่ามีผู้หญิงไปหาไหมก็โสดแล้วทำอะไรก็ได้ มีคนคุยแล้วครับ ในวงการไม่มีก็มีคุยๆกันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกัน ทั้งนี้นะคะ หลังจากที่หนุ่มเวียร์ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก ซึ่งหลายคนบอกว่าเข้าใจความรู้สึกของนางเอกสาวเบลล่ารานี พร้อมประกาศเลือกข้างชัดเจนเลยนะคะ ว่าจะยืนข้างนางเอกสาวเบลล่าตลอดไป พร้อมกันนี้นะคะ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนางเอกสาวเบลล่าเยอะมากๆด้วยเช่นกันค่ะ